เหรียญห้าสิบสตางค์กาญจนาภิเษกปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แบบนี้นะครับแบบที่ผมจะพูดวันนี้นะครับขอแค่ คุณมีขั้นต่ำคุณได้แน่นอนในราคาเหรียญละ สี่ร้อยบาทครับ
ของสะสมมีค่ามาเปลี่ยนเป็นเงินสดร้านปาหนันซื้อขายเหรียญธนบัตรเงินตราโบราณเครื่องเคลือบเครื่องลายครามเศษทองเครื่องเงินทองหน้าของเก่าหายากทุกชนิดสามารถติดต่อเราได้ทุกช่องทาง
สวัสดีครับนะสวัสดี เอฟ ซี ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านนะครับผมปุณพัฒน์ศิระเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันนะฮะวันนี้นะครับผมจะมาพูดคุยกับ เอฟ ซี เกี่ยวกับเรื่องของเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับซึ่งปัจจุบันผมเชื่อว่าเหรียญกาญจนาภิเษกหลายคนอาจจะได้เก็บไว้นะฮะไม่ว่าจะเป็นเหรียญนะตั้งแต่นะครับยี่สิบห้าสตางค์นี่คือหลายคนอาจจะเคยผ่านมือนะครับนะเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ก็ยังมีนะครับเหรียญห้าสิบสตางค์หนึ่งบาทห้าบาทสิบบาททุกวันนี้นะครับหลายคนเนี่ยคือพยายามที่จะเก็บไว้นะพยายามที่จะเก็บไว้แล้วนะครับหลายคนอาจจะมีกันนะครับแต่หลายคนอาจจะไม่รู้เลยว่านะครับเหรียญกาญจนาภิเษกที่คุณมีนั้นนะครับนะมีราคาหรือเปล่านะวันนี้นะผมจะเอาเกี่ยวกับเรื่องของห้าสิบสตางค์นะครับซึ่งนะเชื่อว่าคนส่วนใหญ่น่าจะมีเก็บไว้นะปัจจุบันนะเหรียญห้าสิบสตางค์เนี่ยเวลาได้ทอนมาเนี่ยหลายคนก็ไม่เอาไปใช้หรอกพอไม่เอาไปใช้นะครับพอไม่เอาไปใช้คุณก็จะเก็บไว้นะส่วนใหญ่นะไปดูได้เลยฮะหลังตู้เย็นตามลอกซอกตามหลืบอยู่ในบ้านคุณเหรียญที่คุณเห็นอยู่นี้เป็นเหรียญห้าสิบสตางค์นะฮะเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ สภาพผ่านการใช้มาครับ อ่านะผ่านการใช้มาครับ เอฟ ซี ของร้านปาหนันส่งมาขายผมนะแล้วก็ผมก็ให้นะให้ให้ราคาไปแล้วเขาก็ขายมาวันนี้ก่อนที่จะส่งให้นะลูกค้าไปนะผมขออนุญาตนะครับเอานะครับของชิ้นนี้นะครับมานะครับเอามานะครับนะทำการนะให้ลูกค้าได้ศึกษาให้ เอฟ ซี ได้ศึกษาก่อน
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
สำหรับของที่ร้านปาหนันรับซื้อนั้นมีหลายอย่างมากนะคุณต้องศึกษาให้ดีนะเหรียญรุ่นนี้ไม่ใช่เหรียญโบราณนะไม่ใช่เหรียญโบราณนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกอ่าเหรียญที่ระลึกและเป็นเหรียญหมุนเวียนไปในตัวด้วยเพราะว่าทำออกมาเพื่อ ใช้ในการซื้อของใช้ในการหมุนเวียนจริงๆครับอ่าเนี่ยผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้รับเท่านั้นนะผมยังรับอีกหลายอย่างนะอย่างเช่นนะครับนะพวกเงินตราโบราณอ่านะเงินตราโบราณนะครับแล้วก็ยังมีธนบัตรเก่าธนบัตรหายากอะไรต่างๆนะผมรับซื้อธนบัตรที่มีการผลิตภาคนะแล้วก็นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะพูดยังไงก็พูดไม่หมดเออนะต้องบอกเลยว่ามันเยอะจริงๆว่าเราก็เลยต้องให้ทุกท่านได้ศึกษานะแต่ละอย่างไปแล้วกันนะฮะสำหรับเหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้ยืนยันว่าซื้อจริงนะนี่คือเหรียญห้าสิบสตางค์ปี สองพันห้าร้ อยสามสิบเก้า นะ โดยปกติแล้วเหรียญห้าสิบสตางค์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เวลานะคุณทำการสลับเวลาคุณทำการสลับ อ่าทำการสลับเนี่ย เห็นไหม คุณจะเห็นด้านหัวกับด้านก้อยหันขึ้นทางเดียวกันใช่ไหมล่ะแต่วันนี้นะครับเนี่ยนะไม่ถึงกับสลับเป๊ะๆแต่ว่าจะเอียงเล็กน้อยแต่วงการเขาว่าเป็นเหรียญแปลก นะก็คือเกินเกินครึ่งมานะเอียงเกินเฉียงมาอย่างเงี้ยนะรับซื้อ รับซื้อ นี่นะ เหรียญนี้ อ่ายืนยันรับจริงฮะแต่ถ้าเกิดคุณหันมาแล้วปรากฏว่าด้านหัวกับด้านก้อยตรงกันไม่ต้องเสนอมานะฮะอันนั้นน่ะผมยังไม่เล่น นะสภาพผ่านใช้ไม่เล่นสภาพไม่ผ่านใช้โอ้ยังโคตรถูกอยู่เลยอ่านั่นแหละนะนี่คือข้อขีดจำกัดของเรื่องนี้แต่นะคุณอาจจะไม่ได้ศึกษาไงคุณอาจจะไม่รู้ว่าเหรียญเนี่ยมีราคาจริงใครมีแบบนี้ติดต่อเราได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนัน ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดนะครับโทรศัพท์ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ สามร้านของเรายืนยันซื้อจริงฮะร้านเราอยู่ตรงข้ามสรรพากรนะครับอยู่เปิดตั้งแต่ช่วงเวลาเก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะฮะส่งภาพมาให้เราดูก่อนนะทำการนะพลิกอย่างนี้ให้เราดูอ่าหรือไม่ว่าพลิกไม่ได้ถ่ายกับกระจกมานะนั่นแหละครับ วันนี้นะครับคุณอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของสะสมวันนี้เรามาพูดคุยกันได้อ่ามาพูดคุยกันได้นะครับนะอะไรที่ผมประกาศรับซื้อผมยืนยันว่าซื้อจริงอ่าผมยืนยันว่าซื้อจริงแต่คุณต้องส่งภาพ มานะพูดคุยกันก่อนนะส่งภาพมาประเมินราคาก่อนนะคุณไหวผมไหว นะคุณไหวผมไหวนะถึงจะได้จ่ายตังค์กันเออนะแต่ถ้าเกิดส่งมาแล้วปรากฏว่าเฮ้ย มันของหาง่ายมันไม่คุ้มค่าส่งเราก็ไม่เอาเออนั่นแหละครับนะ